วันที่ 3 กรกฎาคม 2567 โรงเรียนบ้านเข็กน้อย นางสาวคณิษฐาพงษ์เกษตรกรรม ผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาวอิสรีหอมสิงห์ทอง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา นายนพรัตน์ขันติเจริญ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา และคณะครู รับการติดตามผลการอบรมหลักสูตรการพัฒนาผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อเป็นผู้นำด้านการจัดการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีระดับสูง โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ชัยณรงค์ ขันผนึก และดร.อาทิตยาขาวพราย นางสาวลัดดาวรรณคำเขียน และนางปราณชีพเกษามูล ศึกษานิเทศก์ติดตามการขับเคลื่อน สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้ดำเนินโครงการโรงเรียนคุณภาพวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ตามมาตรฐาน สสวท เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนการสอน ด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี โรงเรียนบ้านเข็กน้อยเข้าร่วมโครงการ ดังนั้นกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ของโรงเรียน จึงมีแนวความคิดร่วมกัน ในการจัดทำโครงการโรงเรียนคุณภาพวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ตามมาตรฐานของ สสวท ของโรงเรียน เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนได้เข้าถึงโอกาสทางการศึกษาที่มีคุณภาพ ส่งเสริมให้นักเรียนเกิดการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ที่จำเป็นในการพัฒนาประเทศสู่ยุค 4.0 และเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้น